ชัยมวยไทยยิมครับกับเพชรเสมาใต้เพชรบุรี แม่ใต้เพชรบุรีต้องพิยุทธเลย
แน่นอน
ไปเชียร์อยู่บ่อยอ้อมน้อยนิยมกองเชียร์บ่อยๆสีสันสีสันใต้เพชรบุรีทำมวยเก่ง
ครับก็ให้ไปเชียร์ก็ไปเชียร์
ถ้าเป็นมวยก็ประเภทเฮฟวีเวทครับ ยกที่หนึ่งคู่ที่10ครับ78 กิโลกรัมมาเดี๋ยวดูครับ ซ้ายกับขวานะครับ ซ้ายชัชรินกางเกงสีแดงนวมแดง เพชรเสมาน้ำเงินครับใต้เพชรบุรี อย่าเผลอนะครับหมัดมวยสำคัญทุกยกนะครับ ไม่ใช่ยก3หรือยก4ยกหนึ่งก็สำคัญครับโดนจุดสำคัญสำคัญก็ไปได้ครับ อุ้ยครับหลอกจิ้มซ้ายไปก่อน น่าจะเป็นเวทใหญ่ที่สุดสำหรับวันนี้แล้วนะครับ78 กิโลกรัม หายากครับรุ่นแบบนี้ หายากอ่ะเป็นมวยด้วย เป็นทรงด้วยอ่ะ ไม่ธรรมดานะครับ อ้าวโรตีใส่ไข่ด้วยไม่ธรรมดา อ้าวลงล่างไป ซ้ายกับขวาดูดีๆ ความละเอียดละออครับอาวุธมวยไทย แย่ไปเรื่อยคนหนึ่งกระแทกหมัดคนหนึ่งวางแข้ง วางซ้ายครับ ซ้ายไปหนึ่งแข้งขวายังไม่มาครับเพชรเสมา ต้องชิงกันออกอาวุธนะครับซ้ายกับขวา ขวาแย่สาดซ้ายซ้ายแย่สาดขวาครับ คนละที คนละที ขยับออกไม่ออกออกไม่ออก ยังเป็นปลายเท้าอยู่นะครับยังไม่เต็มหน้าแข้ง มวยไทยนี่จะต่างกับกีฬาชนิดอื่นครับ เทควันโดใช้ฝ่าเท้าเตะแต่ว่ามวยไทยนี่ใช้ข้อใช้หน้าแข้งเลยครับตบขวาจิ้มซ้ายแลกแล้วโดนแล้วครับโดนแม่ เต แล้วหลุดครับ เพชรเสมาเตะแล้วหลุดหมดยกที่หนึ่งครับ แรงหรือยัง
FC ของผมไม่หมดแรงครับ
หมดแรงหรือยัง
มียาบำรุง
เชียร์ตั้งแต่คู่แรกตอนนี้กำลังเสริมสวยอยู่ FC ขัดหน้าทาแป้งเหงื่อท่วมไปแล้ว ไปต่อยกที่สอง เน้นๆใกล้ๆเน้นๆใกล้ๆครับเอาเลย ลุย ลุยแล้วตัวใหญ่ๆน้ำหนักเยอะๆอาวุธแรงๆต่อยให้ประทับใจครับ พี่หมวดศรีโอปอดูอยู่ เอาไปสร้างสรรค์ได้ ต่อยอดไปลุมพินีราชดำเนินได้อ้อมน้อยได้ครับ
ขยับตักขวาไป
นี่คือบันไดแรกขั้นแรกของน้องๆครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกเตะลูกถีบไม่เป็นไร ยกบังให้ได้แต่ว่าอย่าเจตนาเท่านั้นแหละ อย่ามีเจตนาออกอาวุธใส่จุดอันตราย ใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อย ยืนห่างๆมันโดนไม่ถึงตัว ซ้ายกับขวาละเอียดนิดนึง
ซ้ายเลย
จับจังหวะแม่นๆ โอ้โหขวาเริ่มมาครับ เพชรเสมา
ซ้ายเลย
โอ้โหซ้ายไปโดนขวาคืนนะครับ
ซ้ายเลย
เริ่มจะถี่ขึ้นแล้ว
ซ้าย ซ้ายเลย
วางซ้ายสวยครับลูกนี้ เตะแล้วรวบเลยครับ
ซ้ายซ้าย
ชัชริน
ยกไปยกไป
ขาวจัวหน้าเจี๊ยะผิวพรรณ
แต่เอาเลย
เพชรเสมาเข้มหน่อยเอาไม่เป็นไรไม่มีหลักฐานเอาจะกวาดล่างไม่ล้ม
ซ้ายเลย ซ้าย ซ้ายซ้าย เด็ด
เอาครับเริ่มจะเน้นขึ้นแล้วครับซ้ายกับขวา ใครถึงก่อน ใครถึงก่อนไม่หลุดครับซ้าย
ยกมายกมา ยกมายกมา
โอ้โหขวาดอกนี้เต็มเต็มครับมา
ยก ดิ ซ้ายซ้าย
ครับ
ดิ
รักแดงตะโกนซ้ายรักน้ำเงินตะโกนขวาครับ
ซ้าย
รักกรรมการเชียร์ชื่อครับเรียกชื่อครับเอาออก ยังไม่ได้จังหวะยังไม่ได้จังหวะขวาไป
เดินมาเดินมายกไป
จิ้มซ้ายสวยครับรักต่อยครับลูกนี้
ตีซ้ายเลย
ชัชริน
ซ้ายเลย ซ้าย
ต่อเนื่องอ้าว
ซ้ายยาว
เปาะเดียวไม่อยู่ครับเปาะเดียวไม่อยู่ถ้าไม่ใช่จุดสลบ
ซ้ายยาว
ครับผ่านสองยก
ครับผ่านไป2 ยกแล้วครับผม
พี่เลี้ยงลงพี่เลี้ยงลง
เอาคนที มีหน้าดีเรียกพี่เลี้ยงลงก่อนพี่ต้อง
พี่เลี้ยงลงพี่เลี้ยงลง
ใกล้ๆเลยบังไอ้ดิ
ไปกันต่อครับยกสาม ดีกันคนละยกยกนี้เดี๋ยวดูครับใครจะแซงใครจะนำ หรือใครจะหล่นหรือใครจะร่วง
ใกล้ๆเลย
มวยซ้ายมวยขวานี่มันต้องก้าวให้ลึกครับ ถอย1ก้าวเท่ากับเราขยับ2ก้าวนะครับ ไม่งั้นมันจะจั่วลมเตะจั่วลมบ่อยๆในความมั่นใจมันจะหายครับ ตั้งใจไว้ แม่ไม่ได้โดนอาวุธครับ เป็นลานสะเก็ดไปแล้วหลังมุมน้ำเงิน ต้องระวังต้องระวัง
ซ้ายอย่างเดียว
เข้ามุมนี่พลิกตัวออกมาได้มันลื่นมันลื่น
แย่ไว้แย่ไว้แย่ไว้
ใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อยไม่นั้นมันไม่โดนกันนะ สวมหัวใจสิงหน่อย ออกมาแล้ว FC ใต้เพชรบุรีมาแล้วกินวีดกินวีดแล้วนกหวีดมาแล้ว กองเชียร์เป่านกหวีดมาแล้ววิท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 
ขาดผม
ขาดพิยุทธ์ตอนนี้พิยุทธ์ต้องเป็นกลางก่อน ออกไม่ออกออกไม่ออก ปีกองก็ยั่วดีเหลือเกินครับตีเป่ามันเหลือเกินนะ นี่เป็นอัตลักษณ์กีฬามวยไทยเอามา โอ้ยซ้ายเข้าครับลูกนี้เอาแล้วครับ เริ่มมาแล้วครับ ซ้ายหัวใจสิงมาแล้ว ขวาว่าไงเอา โอ้ยขวาได้เอาคนละที ซ้ายมาคนละทีซ้ายมาคนละทีเดินต่อยมาแล้ว โหนไปเลยครับหมดยกที่3
หมดยกครับ ก็ช่วงนี้ทุกสิ่งทุกอย่าง